โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ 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 ละนอ อายบอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเพื่อนบุญต้องทนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา จริง ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน มาจากไทยบ้านเดียวกัน
เอาหามลงไปนี่แม่นหยังแม่นหยัง
ลง
ยักเพชรเม็ดโตบ่
เอา ไม่ไอ้ไม่ท้องปี
เพชรเม็ดโตเด้อ
โอ้สิเพชรเม็ดโต
อิหยังล่ะ
แม่นกันเด้ไปเขา
เออพวกกันสอทอทั้งหลาย
ลง เอาตัวไม่ออกแบบไม่ดีก็แล้วกันเดี๋ยว
ดาวเราผู้หนึ่งอยู่หั่น
ชิกชิก เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเรียบเรียงเร็วไว้นะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะจ๊ะวันนี้เป็นวันที่สองของการเปิดฤดูกาล อายามพี่ยามน้องชาวจังหวัดอุดรธานี นะครับเมื่อคืนเปิดทำการแสดงอยู่ที่
แม่ ขอนแก่นบขส
บขส3นะครับเป็นงานฟรีเป็นงาน เที่ยวทั่วไทย เป็นเสน่ห์อีสานวสันนะครับทีมงานสารแพงเป็นหมอลำคณะที่3นะครับเล่นอยู่เป็นงานฟรีมื้อนี้เป็นอีกทีมงานของระเบียบบ่มื้อนี้ ระเบียบหรือเสียงวิหกนี่แหละมื้อนี้ นะครับทีมงาน สนจิตสนใจกับไปเบิ้งฟรีเด้อนะครับงานน่าจะมีถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนที่นี่นะครับพี่น้องขอบคุณทางตลาดนะครับตลาดเมืองทองเจริญศรีเจ้าของตลาดนะครับที่เอื้อเฟื้อปีนี้ใส่ระบบเสียงใหม่หมดครับเวทีเครื่องเสียงระบบแสงสีเสียงทุกอย่างใหม่หมด เพื่อเลย ไล่สายบนท่านแล้วของใหม่พี่น้องครับปีนี้ ลงทุนพอสมหนสมควรเพื่อที่จะให้ถึงใจ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวตอนนี้อุ๋งอิงออกแล้ว
ค่ะ
ข่าวโอ้ยกินจอบหมดเลยข้าวครับเดียวเนี่ย